ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาไปดูไปชมไฟแสงสียามค่ำคืนณอำเภอเมืองบึงกาฬ ริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชม นั่งรถกินลม ชมไฟยามค่ำคืนครับพี่น้องครับ อันนี้จะเป็นไฟริมฝั่งโขงเขื่อนริมโขงนครเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชม ไฟสว่างไสวระยะทางก็เกือบสองกิโลครับท่านผู้ชมเขื่อนริมโขง ยาวมากๆเลยอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีการสร้างเติมนะครับเพิ่มเติม จน สุดลูกหูลูกตาแล้วสำหรับเขื่อนนะครับยาวมากๆเลยเขื่อนริมโขงที่สร้างใหม่นี้ไม่รู้จะมีไฟเหมือนกับอันนี้หรือเปล่าก็คอยติดตามชมกันนะครับท่านผู้ชม สวยงามครับแสงไฟ ริมโขง ตอนนี้ไฟสว่างไสวนะครับท่านผู้ชม ริมฝั่งโขงทั้งไฟเล็กไฟเหลืองไฟขาวนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากๆครับพี่น้อง ถ้าใครมาริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬเรามาชม แสงสียามค่ำคืนนี้โอ้สวยงามมากๆครับพี่น้องครับ พอไฟสว่างไสวนะครับไอ้คนก็เห็นไฟก็ ก็อยากจะมาชมไฟนะครับพี่น้อง ร้านอาหารวันนี้นะครับวันอาทิตย์เต็มทุกร้านเลยนะครับแต่ก็มีบางร้านก็ปิดนะครับวันอาทิตย์เขาก็ปิดไป เหลือไม่กี่ร้านก็ทำให้ขายดีขายดีนะครับท่านผู้ชมดูแล้วบ่าวสมบัติดู ร้านอาหารแถวริมฝั่งโขงวันนี้โอ้ เต็มทุกร้านเลยครับพี่น้องมีลูกค้าลูกขายเต็มร้านเลย ท่านผู้ชม นี่ครับสวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชมริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬไฟยามค่ำคืน บ่าวสมบัติก็เลยเอาภาพนี้มาฝากพี่น้องไม่ว่าจะอยู่ แดนใกล้แดนไกลนะครับได้เห็น ได้ดูได้ชมกันนะครับว่า ริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬยามค่ำคืนเรามีแสงไฟแสงสี แสงสวยสวยงามๆมากๆเลยครับพี่น้องครับ สวยครับสวยงามมากๆเลยวันนี้ อากาศก็ดีด้วยไม่ร้อนไม่หนาวครับพี่น้องครับ ก็คงจะหมดไปแล้วล่ะฤดูหนาวคงไม่มีอีกแล้วดู ปฏิทินดูพยากรณ์อากาศแล้วก็จะมีแต่สูงขึ้นสูงไปถึงยี่สิบ สามสิบเลยทีนี้พี่น้องอุณหภูมินะ เดี๋ยวนั่งรถแล้วก็จะมาเดินชมดูครับว่าตรงไหนมันสวยงามมากยังไงนะครับพี่น้อง ริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬไฟสว่างไสวทั้งสองข้างแล้วนะครับไฟ ไฟเหลืองไฟขาวนะครับพี่น้อง สวยงามมากๆเลยนี่ครับลงมาข้างล่างแล้วมาดูไฟกัน นะครับ ไฟเล็กไฟใหญ่ก็สว่างไสวเต็มไปหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้ ทางเทศบาลก็เอาใจใส่นะครับไม่เหมือนกับสมัยที่ ยังอันนั้นอยู่ก็เลย ไฟก็ดับติดติดเดี๋ยวนี้ ผู้บริหารท่านเอาใจใส่ ก็เลยสว่างไสวกันทั้งเมืองและทั้ง ริมฝั่งโขงเลยครับพี่น้องครับ สวยงามมากๆครับยามค่ำคืน อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับพี่น้องคนก็ออกมา ทานข้าวทานอะไรกันเยอะแยะครับวันนี้คนเยอะ นะครับริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬ เมืองบึงกาฬเรานะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วครับท่านผู้ชมโควิด สิบเก้า มาย่ำเยี่ยมเยือนนะครับ <laughs> ดีนะครับไม่ว่าจะตลาดไทยลาวตลาด ต้องชมคนก็เที่ยวกันนะครับเมืองบึงกาฬเราเศรษฐกิจค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับพี่น้องครับสวยงามมากๆเลยไฟแสงสียามค่ำคืนนะครับณอำเภอเมืองบึงกาฬณอำเภอณ นครเมืองบึงกาฬครับพี่น้องอย่างหน่อยก็คงจะเป็นนครเมืองบึงกาฬแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า จังหวัดบึงกาฬเริ่มขยับขยายกันอย่างเต็มที่เลยครับท่านผู้ชม อีกหน่อยก็ มี อีกหน่อยก็มี สะพานนะครับอีกหน่อยก็มี สนามบินโอ้ทีนี้ก็เจริญรุ่งเรืองกันใหญ่แล้วครับจังหวัดบึงกาฬเรา นะครับพี่น้อง ก็มานั่งรถต่อครับท่านผู้ชม หลังจากเดินแล้วก็มานั่งรถต่ออีกสักรอบหนึ่งนะครับ ไฟแสงสียามค่ำคืนสวยงามมากๆเลย ฝั่งทางด้าน เมืองปากซันก็ไฟแสงสีเหมือนกันครับพี่น้องลืมถ่ายให้พี่น้องได้ดูเดี๋ยวคลิปหน้าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวสมบัติจะถ่ายคลิปเมืองปากซันนะครับซูมมาให้ดูใกล้ๆว่าทางโน้นเขาก็ มีไฟแสงสีเหมือนกับฝั่งเรานะครับ ท่านผู้ชม บึงกาฬเป็นยังไงก็เมืองปากซันก็คงจะเอาแบบนั้นนะครับพี่น้อง ปากซันบึงกาฬก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ประมาณ พันกว่าเมตรนะครับพันประมาณพันทักพัน สามร้อยเมตรได้ไหมประมาณสามพัน พันห้าร้อยนะครับกิโลครึ่งนะครับเมืองปากซันกับเมืองบึงกาฬห่างกันตะโกนก็ไม่ได้ยินนะครับพี่น้อง ห่างกันมากๆเลย ละเมืองปากซันเมืองบึงกาฬแต่กลางคืนไฟแสงสีก็เห็นชัดนะครับท่านผู้ชม ฝั่งถนนก็สวยงามเหมือนกันสีเหลืองเหมือนกันครับเล่นไฟเหมือนกับบ้านเราบ้านเราเล่นไฟแสงสีทางโน้นก็เล่นเหมือนกันนะครับ เอาบรรยากาศสวยๆงามๆยามค่ำคืนมาฝากพี่น้อง ที่อยู่แดนไกลนะครับ ที่ไปทำงานต่างประเทศก็มีนะครับได้ดูได้ชมกันว่าเมืองบึงกาฬนี้ก้าวหน้าไปถึงไหนยังไงนะครับพี่น้อง สวยงามมากๆครับพี่น้องครับ ไฟริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ Good night ครับท่านผู้ชม